โดยภาพรวมขณะนี้นะครับสื่อของสหรัฐอเมริกายังคงเล่นงาน วลาดาเมียร์ปูตินและฝั่งของรัสเซียอย่างหนักและสร้างข่าวปลอมเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่ในส่วนของข้อเท็จจริง นะครับจนถึงขณะนี้รัสเซียยังคงได้เปรียบเข้ารุกตามพื้นที่ต่างๆถึงแม้ว่าผู้นำหรือประธานาธิบดีของยูเครนจะมีการเปิดการเจรจาหลายต่อหลายครั้งแต่การเจรจาโดยส่วนใหญ่ก็จะขอให้มีการทำประชามติ ในขณะที่ยูเครนกำลังพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องราวของการต่างประเทศสถานการณ์สงครามในยูเครนยังส่งผลกระทบไปทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วย เริ่มต้นในเรื่องของเศรษฐกิจราคาน้ำมันตอนนี้กลับมาฟื้นทองคำขึ้นหุ้นสหรัฐอเมริกาตอนนี้ปรากฏว่าปิดลบนะครับกังวลการเจรจาสันติภาพระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ราคาน้ำมันปรับฟื้นคืนราวประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาบ่งชี้ถึงอุปทานการตึงตัวและความกังวลของตะวันตก นะครับมาตรการรอบใหม่เล่นงานกองกำลังรัสเซียปัจจัยนี้ฉุดวอลสตรีทปิดลบและดันทองคำขยับขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบสี่วันที่ผ่านมา ในขณะที่ยูเครนปรากฏว่าก็โวยนะครับรัสเซียผิดคำพูดเดินหน้าถล่ม รอบกรุงเคียฟนะครับ บี บี ซี ของอังกฤษรายงานว่าปูตินขู่ไม่หยุดโจมตีมารีอูโปจนกว่าจะยอมจำนนนะครับกองกำลังของรัสเซียทิ้งบอมถล่มพื้นที่ต่างๆรอบกรุงเคียฟนะครับและเมืองอื่นๆอีกหลายแห่งไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่สัญญาณลดระดับปฏิบัติการลงพื้นที่แถบนี้เพื่อส่งเสริมความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างทั้งสองฝ่าย จากการเปิดเผยของทางเจ้าที่ของยูเครนนะครับขณะเดียวกันสำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินบอกว่าการยิงถล่มเมืองมารีอูโปที่ถูกปิดล้อมนั้นจะยุติลงก็ต่อเมื่อทหารของยูเครนยอมวางอาวุธเท่านั้นนะครับในขณะที่มีเรื่องแปลกๆนะครับเชื่อไหมว่าข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาฟันธงพวกที่ปรึกษากลัวไม่กล้าบอกความจริงกับทหารรัสเซียว่าล้มเหลวในการบุกยูเครน เจ้าที่ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาสรุปแบบงงๆนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูติน กำลังรับข้อมูลผิดๆนะครับจากที่ปรึกษาเกี่ยวกับผลงานที่ย่ำแย่ของทหารรัสเซียในยูเครนและพวกที่ปรึกษาเหล่านั้นกลัวไม่กล้าบอกความจริงกับผู้นำรายนี้ จากคำกล่าวอ้างของทำเนียบขาวพร้อมหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นการช่วยกระตุ้นให้ปูตินพิจารณาช่วยเลือกประเทศช่วยเลือกประเด็นต่างๆในยูเครนเสียใหม่ซึ่งข้อมูลของสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยตรงกับข้อเท็จจริงเป็นลักษณะการบูลลี่นะฮะรัสเซียเสียมากกว่า ในขณะที่การคว่ำบาตรนะครับของสหภาพยุโรปบ่อท่าสกุลเงินรูเบิลของรัสเซียกลับมาแข็งค่าเกือบเท่าตัวฮะช่วง ก่อนรุกรานยูเครน สกุลเงินรูเบิลแข็งค่าที่สุดในรอบกว่าหนึ่งเดือนระหว่างการซื้อขายนะครับดีดตัวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางสัญญาณความคืบหน้าในการเจรจาสันติภาพระหว่างคณะผู้แทนการเจรจารัสเซียกับยูเครนขณะที่เขารางเส้นตายให้จ่ายค่าก๊าซนะครับเป็นรูเบิล ก็ช่วยส่งเสริมสกุลเงินของรัสเซียเช่นกันนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดน ก็เตรียมสั่งสอบคลังน้ำมันสำรองนะครับควบคุมราคาพลังงานที่พุ่งอย่างไม่หยุด ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกากำลังเตรียมการสั่ง ปล่อยน้ำมันสูงสุดหนึ่งล้านบาร์เรลนะครับจากคลังน้ำมันปิโตรเลียมสำรองทางยุทธศาสตร์ในความพยายามที่จะควบคุมราคาพลังงานที่สูงขึ้นนะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรกำลังกันกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรหนักหน่วงเล่นงานรัสเซียต่อกรณีการรุกรานยูเครน ในขณะที่โฆษกทำเนียบขาวซัดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับไม่รู้กาลเทศะ เสี่ยมปูตินขุดคุยความผิดลูกของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับสงครามตอนสงครามยูเครนร้อนฉ่านะครับทำเนียบขาวออกมาวิพากษ์วิจารณ์อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกากรณีให้สัมภาษณ์ยุยงผู้นำรัสเซียให้ขุดคุยความผิดของบุตรชายประธานาธิบดีโจไบเดน โดยที่ชี้ว่าการกระทำดังกล่าวในช่วงที่สงครามยูเครนกำลังร้อนระอุถือว่าไม่รู้จักกาลเทศะ ซึ่งที่ผ่านมานะครับทรัมป์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ กับผ่านรายการ Just the News นะครับโดยหยิบยกข้อครหาที่ปราศจากหลักฐานยืนยันอันเตอร์ไบเดนบุตรชายของผู้นำสหรัฐอเมริกาเคยไปทำธุรกิจในรัสเซียแถมยังพูดทำนองว่าประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินน่าจะรู้คำตอบดีนะครับ ผมคิดว่าควรแฉมันออกมาซึ่งส่งผลทำให้ทำเนียบขาวเต้นเลยทีเดียวในขณะที่สวีเดน ไม่ ตัดความเป็นไปได้ ร่วมนาโต้นะครับเคยถูกรัสเซียขู่เจอแบบเดียวกับยูเครน นายกรัฐมนตรีหญิงของสวีเดนนะฮะได้มีการระบุว่าเธอไม่ตัดความเป็นไปได้ในการเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ตามหลังรัสเซียรุกรานยูเครนแต่ข้อพินิจพิเคราะห์ด้วยความรอบคอบหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยเน้นย้ำเกี่ยวกับนโยบายไม่เป็นพันธมิตรทางการทหารซึ่งถ้าเข้าไปแบบนี้ก็หนีไม่พ้นอย่าโดนแบบรัสเซียโดนแบบยูเครน นะครับในขณะที่ยุโรปหายใจไม่ทั่วท้องเลยทีเดียวนะครับ เยอรมนีนะครับเผยปูตินไฟเขียวจ่ายค่าก๊าซเป็น ยูโรต่อไปได้ นะครับ รัฐบาลของเยอรมนีเผยประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินนะครับแห่งรัสเซียได้บอกกับนายกรัฐมนตรีโอลาฟชอฟนะครับเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาว่ายุโรป ยังสามารถใช้เงินยูโร จ่ายค่าก๊าซรัสเซียต่อไปได้และไม่ต้องจ่ายเป็นเงินรูเบิลอย่างที่มอสโกประกาศเงื่อนไขก่อนหน้านี้ นะครับโฆษกของรัฐบาลเบอร์ลินนะครับระบุว่าปูตินกล่าวว่าชอลนะครับ ว่าค่า ก๊าซสำหรับยุโรปในเดือน หน้านะครับยังสามารถจ่ายเป็นเงินยูโรเข้าสู่ธนาคารก๊าซปลอม ซึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากการคว่ำบาตร จากนั้นทางธนาคารจะนำเงินที่ได้ไปแลกกับเป็นเงินรูเบิลเองนะครับ เฮอร์เบสเตรดอ้างว่าการพูดคุยทางโทรศัพท์ครั้งนี้เกิดขึ้นตามคำเรียกร้องของผู้นำรัสเซียโดยปูตินได้เน้นย้ำนะครับชอว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สำหรับประเทศคู่สัญญาในยุโรปหลังจากที่ระบบการชำระเงินใหม่เริ่มมีผลตั้งแต่หนึ่งเมษายน เป็นต้นไปนะครับซึ่งรัสเซียก็จะเล่นงานประเทศที่ไม่เป็นพันธมิตรกับรัสเซีย ผู้บริหารของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับเตือนการคว่ำบาตรรัสเซียเสี่ยงกระทบมาตรฐานสกุลเงินหลักของดอลลาร์สหรัฐ นะครับ รองกรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับออกมาเตือนว่ามาตรการการคว่ำบาตรทางการเงินของรัสเซีย อาจจะทำให้สัดส่วนถือครองดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับในฐานะทุนสำรองระหว่างประเทศนั้นลดลงและส่งผลให้ระบบทุนสำรองนานาชาติมีความแตกย่อยออกไปสู่สกุลเงินอื่นๆนะครับเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่ไต้หวันตั้งคณะทำงานมีการศึกษากลยุทธ์ในสงครามรัสเซียกับยูเครน กระทรวงกลาโหมก็วัน จะเกิดสงครามขึ้นก็มีการตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษากลยุทธ์ต่างๆที่ถูกนำไปใช้ในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยเฉพาะกลศึกของฝ่ายเคียฟที่สามารถยันทัพนะครับรัสเซียไว้ได้นานถึงห้าสัปดาห์และยังได้มีการหารือเรื่องนี้กับสหรัฐอเมริกาด้วย ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจนนะครับว่าตอนนี้ในฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็พยายามบูลลี่นะครับฝั่งรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบสื่อต่างๆของสหรัฐอเมริกานะครับยังคงมุ่งในการโจมตีรัสเซียระบุการบุกเข้าไปในยูเครนครั้งนี้เป็นการรุกรานเป็นสำคัญ นะครับอย่างไรก็ตามนะครับประธานาธิบดีนะฮะปูตินนะฮะสิ่งที่เขามีการเคลื่อนไหวตอนนี้และน่าจับตามองก็คือการนำเงินรูเบิลนะครับมาใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับเป็นต้นมา เพื่อที่จะกดดันฝั่งสหภาพยุโรปนะครับหลังจากที่มีการคว่ำบาตรรัสเซียหลายมาตรการแต่ปรากฏว่าหลายประเทศอย่างเยอรมนีก็ยอมปฏิบัติการเงื่อนไขฮะเดินถอยประเทศใดเป็นปฏิปักษ์นะครับกับรัสเซียรัสเซียก็จะใช้เงินรูเบิลมาซื้อน้ำมันถึงจะยอมจ่ายให้ นะครับส่วนประเทศไหนไม่เป็นปฏิปักษ์โดยตรงนะครับรัสเซียก็ยังคงเดินหน้านะครับให้ใช้เงินสกุลเดิม นะครับที่มาทำการซื้อน้ำมันต่อไปเกมนี้นะฮะเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นประเด็นเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะฮะกดดันไปยังฝั่งสหภาพยุโรปก็เรียกว่าหายใจกันไม่ทั่วท้องเลยทีเดียวสถานการณ์ในสงครามนะครับที่เกิดขึ้นในยูเครนตอนนี้รัสเซียยังคงเข้าล้อมในพื้นที่สำคัญสำคัญนะครับโดยเฉพาะกรุงเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครน นะครับการผนวกรวมระหว่างรัสเซียกับยูเครนตอนนี้กลุ่มที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ ก็มีการเคลื่อนไหวที่จะ ผนวกควบรวมรัสเซียนะครับกับยูเครนเป็นประเทศเดียวกันนั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูง หลังจากที่ผู้นำกบฏนะออกมาเคลื่อนไหวนะครับประกาศว่าถ้าชัยชนะที่เกิดขึ้น นะครับเป็นที่เรียบร้อยเขาจะรวมกรุงเคียฟนะครับเข้ากับ รัสเซียทันทีที่ผ่านมายูเครนเคยเป็นจังหวัดหนึ่ง นะครับของทางรัสเซียแต่ปรากฏว่าถูกแบ่งแยกโดยฝั่งสหภาพยุโรปในขณะที่โซเวียตรัสเซียตอนนั้นกำลังเกิดความอ่อนแอ นะครับในหลายประเทศนะครับที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย นะครับถ้ามีท่าทีเข้าร่วมกับกลุ่มนาโต้เมื่อไหร่นะรัสเซียก็จะรุกรานในกรณีเดียวกัน โดยภาพรวมขณะนี้นะครับสื่อของสหรัฐอเมริกายังคงเล่นงาน วลาดาเมียร์ปูตินและฝั่งของรัสเซียอย่างหนักและสร้างข่าวปลอมเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่ในส่วนของข้อเท็จจริง นะครับจนถึงขณะนี้รัสเซียยังคงได้เปรียบเข้ารุกตามพื้นที่ต่างๆถึงแม้ว่าผู้นำหรือประธานาธิบดีของยูเครนจะมีการเปิดการเจรจาหลายต่อหลายครั้งแต่การเจรจาโดยส่วนใหญ่ก็จะขอให้มีการทำประชามติ ในขณะที่ยูเครนกำลังพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องแต่ประเด็นที่น่าสนใจฮะ สาเหตุหลักๆที่เกิดความวุ่นวายไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็นยูเครนส่วนใหญ่เกิดจากผู้นำที่เป็นเด็กนะครับที่อ้างว่าคนรุ่นใหม่ต้องการเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับและก็ผู้นำหญิงอย่างเกาหลีใต้ก็ผู้นำหญิงก็ติดคุกไปยาวนานเลยทีเดียวนะครับคราวนี้น่าสนใจประสบการณ์ที่น้อยนิดของผู้นำนำประเทศเข้าสู่สงครามอย่างยูเครนและลุกลามใหญ่โตจนคนภายในประเทศต้องอพยพออกจากยูเครนแล้วไม่ต่ำกว่าสามล้านคนสถานการณ์ยังคงหนักอย่างต่อเนื่องราคาน้ำมันถึงแม้ว่าจะดาวลงฮะแต่ยังคงสูงอย่างต่อเนื่องโอกาสที่ราคาน้ำมันต่ำลงเป็นการชั่วคราวมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาขอเวเนซุเอลา สนับสนุนนะครับอัดน้ำมันเข้ามาในระบบเพื่อให้ราคาน้ำมันต่ำลงอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้มันต่ำลงชั่วคราวคราวนี้สหรัฐต้องอัด น้ำมันของตัวเองเข้าสู่ระบบเพื่อให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำที่สุดอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ราคาน้ำมันทั่วโลกยังคงสูงอยู่และเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้ยังคงจะยาวนานต่อไปนะครับและโอกาสมีความเป็นไปได้นะครับถ้ามีการใช้นิวเคลียร์เมื่อไหร่หรือมีการนำกองกำลังนาโต้บุกเข้าไปในยูเครนเมื่อไหร่เพื่อช่วยเหลือยูเครนโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนั้นมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงและโอกาสที่นาโต้จะชนะน้อยนิดเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสน์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพัน เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน